สวัสดีครับ การพัฒนาซอฟต์แวร์เดี๋ยวนี้เร็วมากจริง ๆ นะครับ แล้วเอ่อ A I ก็กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญ โดยเฉพาะในการทดสอบซอฟต์แวร์ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันแบบเจาะลึกเลยครับ เรามีข้อมูลจากหลายที่เลยนะครับ ทั้งบทวิเคราะห์ เอกสารเทคนิค งานวิจัย คือเราจะมากลั่นเอาเนื้อเนื้อกันว่า A I มันเปลี่ยนโฉมหน้าการทดสอบไปแค่ไหน เรื่องความเร็ว ความแม่นยำ ประสิทธิภาพอะไรพวกนี้ เอาละครับ มาเริ่มกันเลย A I มันเข้ามาช่วยทดสอบซอฟต์แวร์ยังไงบ้างครับ ถ้าให้เข้าใจง่ายๆ คือใช้ Machine Learning มาทำงานแทนแบบนั้นหรือเปล่าครับ ต่างจากสคริปต์อัตโนมัติเดิมๆ ที่มันเอ่อค่อนข้างตายตัว
ใช่ค่ะ หลักๆ คือ A I มันเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวได้เอง ไม่ใช่แค่ทำตามสคริปต์เป๊ะๆค่ะ อืม ที่น่าสนใจคือ A I มันไม่ได้ช่วยแค่จุดเดียวนะคะ แต่มันแทรกซึมไปทั่วเลย ที่เรียกว่าพีระมิดการทดสอบนะคะ
พีระมิดการทดสอบ
ค่ะ ตั้งแต่ฐานเลย คือการวิเคราะห์โค้ดหาช่องโหว่ การทดสอบหน่วยย่อยๆ Unit Test การทดสอบ A P I ไปจนถึงยอดสุดคือการทดสอบหน้าจอ U I ที่ผู้ใช้เห็นนะคะ A I เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้ทุกชั้นเลยจริง ๆ
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้ว คือไม่ได้มาแทนแค่ส่วนใดส่วนหนึ่ง แต่เสริมทั้งกระบวนการเลย แล้วถ้าพูดถึงประโยชน์ที่จับต้องได้เลยล่ะครับเอ่ออย่างเรื่องประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ ข้อแรกเลยคือประสิทธิภาพ มันช่วยทำงานซ้ำๆที่น่าเบื่อได้เยอะมาก ทำให้นักทดสอบมีเวลาไปโฟกัสงานที่มันซับซ้อนกว่า หรือใช้คิดความสร้างสรรค์อย่างพวก exploratory testing ได้มากขึ้นค่ะ
ครับครับลดงาน routine ไปได้เยอะ
ถูกต้องค่ะ นอกจากประสิทธิภาพแล้วก็ยังมีเรื่องความแม่นยำ ความครอบคลุมที่ดีขึ้นด้วย A I มันวิเคราะห์โค้ดหรือ log ปริมาณมหาศาลได้ เพื่อหา pattern หรือพวก edge case แปลกๆ ที่คนเราอาจจะเอ่อมองข้ามไปง่าย
อ่าฮะ แล้วก็ลดเวลาทดสอบด้วยใช่ไหมครับทำให้ส่งมอบงานได้เร็วขึ้น อันนี้สำคัญมากเลยเนาะ
ๆ สำคัญมากๆ ค่ะ ในยุคนี้ แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าสนใจมากๆ
เรื่องอะไรครับ
ฟีเจอร์ self healing อะค่ะ การซ่อมแซมตัวเองของสคริปต์ทดสอบ
อ่า self healing ที่หลายเจ้าพูดถึงกัน อันนี้มันแก้ปัญหาคลาสสิกเลยใช่ไหมครับ ที่แบบว่าแก้ U I นิดหน่อย สคริปต์ test พังระนาว ต้องมานั่งแก้ตามกันวุ่นวาย
ใช่เลยค่ะ Self Healing นี่เป็น killer feature อย่างหนึ่งเลย มันช่วยลดภาระการดูแลรักษาสคริปต์หรือ test maintenance ที่น่าปวดหัวลงไปได้เยอะมาก ๆ A I จะพยายามทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ปรับพวก locator หรือขั้นตอนในสคริปต์ให้เองอัตโนมัติเลย
โห ดีจัง
ค่ะ แล้วถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ A I ยังช่วยสร้าง test case อัตโนมัติได้ด้วยนะ
สร้าง test case ให้เองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อย่างบางเครื่องมือสามารถสร้าง Unit Test หรือ A P I Test จากการดักจับ traffic การใช้งานจริงได้เลย หรือ A I บางตัวก็สร้าง test จาก requirements หรือพวกเอกสาร user story ได้เลยค่ะ
โห ล้ำมากเลยนะ แล้วยังมีการจัดลำดับความสำคัญของ test case ด้วย เหมือนมันจะรู้ว่าควร test อะไรก่อนหลังเหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ เอ ไอ สามารถวิเคราะห์จากประวัติการแก้ไขโค้ด หรือดูว่าโค้ดส่วนไหนมีความเสี่ยงสูง แล้วก็แนะนำว่าควรจะ run test ชุดไหนก่อน เพื่อให้เราเจอบั๊กสำคัญสำคัญๆได้เร็วที่สุดอะค่ะ
ครับครับ หรืออย่างในงานวิจัยบางชิ้นก็มีการใช้ เอ ไอ ช่วยทำนายแนวโน้ม ที่จะเกิดข้อบกพร่องด้วยซ้ำคือพยายามจะเดาว่าโค้ดส่วนไหนน่าจะมีปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆเลย
อือหือ ฟังดูมีแต่ข้อดีนะครับเนี่ย แต่แน่นอนว่ามันคงไม่ได้มีแต่ด้านบวกอย่างเดียวใช่ไหมครับ มันน่าจะมีความท้าทายอยู่บ้าง
แน่นอนค่ะ ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว หนึ่งเลยนะครับ คือเรื่องคุณภาพของข้อมูลที่ใช้ฝึก เอ ไอ
คุณภาพข้อมูล
ค่ะ คือ เอ ไอ มันเรียนรู้จากข้อมูล ถ้าข้อมูลที่ใช้ฝึก Training Data มันไม่ดี ไม่ครอบคลุม หรือมีอคติแฝงอยู่ ผลลัพธ์ที่ได้จาก เอ ไอ ก็อาจจะไม่ดีหรือทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ
อ๋อครับ ครับ garbage in garbage out ว่างั้นเถอะ ใช่ค่ะ แล้วก็ สอง คือต้องใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางค่ะ การจะใช้ เอ ไอ ในการทดสอบให้ได้ผลดีจริง ๆ เนี่ย มันต้องมีความเข้าใจทั้งเรื่องการทดสอบซอฟต์แวร์ แล้วก็เรื่อง เอ ไอ ด้วย ซึ่งตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงก็เออยังไม่ได้มีเยอะมากนัก
อืม เข้าใจครับ แล้วก็ประเด็นสำคัญอีกอย่างคือ เอ ไอ มันก็ยังแทนที่คนได้ได้ทั้งหมดใช่ไหมครับ ยังไงก็ต้องมีมนุษย์คอยดูอยู่
ถูกต้องที่สุดค่ะ ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบ test case แปลกๆ การทำ exploratory testing ที่ต้องใช้สัญชาตญาณ ความเข้าใจในบริบททางธุรกิจ หรือวัฒนธรรมของผู้ใช้เนี่ย เอ ไอ ยังทำแทนไม่ได้ค่ะ ยังไงก็ต้องมีคนคอยกำกับ คอยควบคุม ตรวจสอบ แล้วก็ตัดสินใจในภาพรวมอยู่ดี
ครับ ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงพวกเครื่องมือ เอ ไอ สำหรับการทดสอบที่มีในตลาดตอนนี้นะครับ อย่างที่เห็นก็มี Practice Test Mabl Test Rigor Parasoft เยอะแยะไปหมด แต่ละเจ้าก็มีจุดเด่นต่างกันไป
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่ generative เอ ไอ อย่าง ChatGPT เองก็มีคนนำมาประยุกต์ใช้ช่วยเขียนสคริปต์หรือสร้างข้อมูลทดสอบได้เหมือนกันนะคะ
ครับครับ ก็น่าสนใจดี
เรื่อย ๆ เลย แต่หัวใจสำคัญคือต้องเลือกใช้ให้เหมาะกับบริบท แล้วก็ความต้องการของทีมเราจริง ๆ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสรุปสั้นๆก็คือ เอ ไอ กำลังเข้ามาเป็นผู้ช่วยคนสำคัญมาก ๆ ในการทดสอบซอฟต์แวร์ ช่วยได้ทั้งเรื่องความเร็ว ความแม่นยำ ลดงานซ้ำซาก แต่ก็เอ่อไม่ใช่ยาวิเศษ ต้องอาศัยข้อมูลที่ดี ความเชี่ยวชาญ แล้วก็สำคัญที่สุดคือการกำกับดูแลจากมนุษย์
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามต่อว่า อืม ในเมื่อ เอ ไอ มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ เรียนรู้เองได้ สร้างการทดสอบเองได้ แล้วบทบาทของนักทดสอบซอฟต์แวร์ในอนาคตล่ะ จะเปลี่ยนไปทางไหน จะเน้นไปที่การวางกลยุทธ์มากขึ้นไหม หรือการวิเคราะห์ผลลัพธ์เชิงลึก การตรวจสอบคุณภาพของ เอ ไอ เอง หรือว่าจะทำงานร่วมกับ เอ ไอ ยังไง อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่น่าคิดต่อมากๆเลยค่ะตอนนี้